จะปิดประตูแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปิดประตูแป๊บหนึ่ง รอเพื่อนๆเข้ามาสวัสดีปีใหม่กันนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะเพื่อนๆสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามา แล้ว ขอให้ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขก็ไม่มีอะไรนอกจากคำอวยพรให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จทุกๆคนนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ออกไป ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ วันนี้มาไลฟ์สดเพื่อจะ มาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่ใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนตลอดตลอดไปและเป็นเพื่อนกันยาวๆตลอดไปนะคะเป็นเพื่อนกันตลอดไปยาวๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาขอบคุณมากๆค่ะ